รู้หรือไม่ ใครที่ชอบตื่นตี 3ถึงตี 5ความลับที่ซ่อนอยู่ สัญญาณการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เชื่อมโยงที่น่าอัศจรรย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึกช่วงตี 3ถึงตี 5แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำๆ บางคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ บางคนอาจเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากร่างกาย แต่ความจริงแล้วนี่อาจเป็นการปลุกคุณสู่เส้นทางของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ของช่วงเวลานี้ ตามแนวคิดทางจิตวิญญาณ ศาสนาและการแพทย์แผนโบราณ รวมถึงข้อมูลจากงานวิจัยที่จะช่วยให้คุณเข้าใจ และค้นพบคำตอบจากปรากฏการณ์นี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ถูกเรียกขานว่าชั่วโมงแห่งจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของโลกสงบเงียบที่สุด สัญญาณรบกวนจากภายนอกลดลง ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกและจักรวาลได้ง่ายขึ้น ในทางศาสนาพุทธช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม อย่างการทำสมาธิและเจริญสติ เพราะจิตใจจะนิ่งและเปิดรับพลังงานสูงสุด ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากกล่าวว่าการนั่งสมาธิหรือเจริญสติในช่วงเวลานี้ สามารถเปิดประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง เช่นความสงบภายใน ความเข้าใจตัวเอง หรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจใหม่ๆ หลายศาสนาและปรัชญาทางจิตวิญญาณเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุด หรือจักรวาลได้ง่ายที่สุด ในทางวิทยาศาสตร์พบว่าช่วงเวลาดังกล่าว เป็นช่วงเวลาที่คลื่นสมองอยู่ในระดับเทตาและเดลต้า ซึ่งเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเข้าถึงภาวะสมาธิได้ลึกกว่าช่วงเวลาอื่น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าการฝึกสมาธิในช่วงเช้ามืด ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง คอร์เทกซ์ส่วนหน้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ความคิดสร้างสรรค์ และการควบคุมอารมณ์ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าการตื่นขึ้นมา ในช่วงเวลานี้บ่อยครั้งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน เมลาโทนิน และคอร์ติซอล ซึ่งส่งผลต่อวงจรการนอนหลับและการตื่นของเรา ตามศาสตร์แพทย์แผนจีน ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5มีความเกี่ยวข้องกับปอดและลำไส้ใหญ่ ปอดไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ แต่ยังเป็นศูนย์กลางของพลังชีวิต ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสภาวะอารมณ์ และความสมดุลทางจิตใจ ในศาสตร์แพทย์แผนจีน ปอดเกี่ยวข้องกับอารมณ์แห่งความโศกเศร้า ซึ่งหมายความว่าหากปอดไม่อยู่ในภาวะสมดุล อาจทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าหดหู่หรือความวิตกกังวล ไม่สามารถอธิบายได้ การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้บ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังพยายามฟื้นฟู และขจัดพลังงานด้านลบ หรืออาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เช่นความเครียดวิตกกังวล หรือบาดแผลทางใจจากอดีต นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย พบว่าระบบหายใจของเรามีผลต่อสมองอย่างลึกซึ้ง การฝึกหายใจลึกๆในช่วงเวลานี้ สามารถช่วยกระตุ้นระบบประสาท พาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยลดระดับคอร์ติซอลฮอร์โมน แห่งความเครียด และทำให้จิตใจสงบลงได้ นอกจากนี้งานวิจัยของ NCBI ยังพบข้อมูลที่น่าสนใจคือ การฝึกหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ สามารถช่วยฟื้นฟูระบบปอดและช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกายได้ เคยไหมที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วมีความคิดผุดขึ้นมาแบบไม่คาดคิด บางครั้งช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกกำลังทำงานหนักที่สุด มันอาจพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณ หรืออาจเป็นสัญญาณการตื่นรู้ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณ โดยทั่วไปแล้วการตื่นรู้นี้มักเกิดขึ้นหลังจากประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต เช่นความทุกข์ลึกซึ้ง ความสูญเสีย ช่วงเวลาที่มีความหมายสูงสุดในชีวิต ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นช่วงตี 3ถึงตี 5อาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบดังต่อไปนี้ 1. ความรู้สึกเชื่อมโยงกับพลังงานที่สูงขึ้น ผู้ที่กำลังประสบการณ์ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มักรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังพยายามสื่อสารกับพวกเขา อาจเป็นพลังจักรวาล จิตวิญญาณที่สูงกว่า หรือสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่ต้องการให้คุณรับรู้ถึงสิ่งสำคัญในชีวิต บางคนรับรู้ถึงพลังงานอ่อนโยนที่ล้อมรอบตัวเอง ขณะที่บางคนอาจได้รับแรงบันดาลใจ หรือคำตอบสำหรับคำถามที่พวกเขากำลังค้นหา เช่น มีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเส้นทางชีวิต หรือได้รับสัญชาตญาณนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และในบางครั้งเราอาจสัมผัสถึงพลังแห่งความรัก ความเมตตา และความสงบที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยรู้สึกมาก่อน 2. การเปลี่ยนแปลงของจิตใจและอารมณ์ อาจรู้สึกว่าความคิดของตัวเองลึกซึ้งขึ้น มีการตระหนักถึงอารมณ์ของตนเองมากขึ้น และสามารถเชื่อมโยงกับความรู้สึกภายใน ที่อาจไม่เคยตระหนักมาก่อน บางคนอาจรู้สึกถึงความสงบลึกซึ้ง หรือความเข้าใจในตัวเอง และโลกรอบตัวมากขึ้น ราวกับว่าได้รับมุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิต และความหมายของการมีอยู่ 3. ต้องการแสวงหาความหมายของชีวิต คนที่กำลังตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมักเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเป้าหมาย และจุดประสงค์ของตนเองอย่างลึกซึ้ง พวกเขาอาจเริ่มสำรวจว่าชีวิตมีความหมายอย่างไร ในนิมิตที่กว้างขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือความสำเร็จภายนอก แต่รวมถึงความสัมพันธ์กับผู้อื่น การเชื่อมโยงกับจักรวาลและบทบาทที่แท้จริงของตนเองในโลกนี้ บางคนอาจเริ่มค้นหาความหมายผ่านการปฏิบัติธรรม ศึกษาปรัชญา หรือแสวงหาความสงบภายใน ผ่านการทำสมาธิ การตื่นรู้เช่นนี้ มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมและมุมมองต่อชีวิต เช่นลดความยึดติดในวัตถุภายนอก และให้ความสำคัญกับความสุขที่เกิดจากภายในมากขึ้น 4. ความสามารถในการรับรู้พลังงาน บางคนอาจรับรู้พลังงานรอบตัวได้ไวขึ้น หรือรู้สึกว่าตนเองมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขาอาจสัมผัสถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ในสถานที่ต่างๆ สามารถรับรู้พลังงานของคนรอบตัวได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งสัมผัสถึงคลื่นพลังงานจากธรรมชาติ เช่นต้นไม้ สายน้ำ หรือท้องฟ้า บางครั้งอาจมีความรู้สึกว่าได้รับสัญญาณหรือข้อความจากจักรวาลผ่านสัญลักษณ์ในชีวิตประจำวัน เช่นตัวเลขที่เห็นซ้ำๆ ความฝันที่มีความหมายลึกซึ้ง หรือความรู้สึกถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัว สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของการเปิดรับพลังงานใหม่ และการปรับตัวของจิตวิญญาณสู่ระดับที่สูงขึ้น 5. ฝันที่มีความหมายลึกซึ้ง การตื่นขึ้นมาช่วงตี 3ถึงตี 5อาจมาพร้อมกับความฝันที่ลึกซึ้ง หรือข้อความจากจิตใต้สำนึก ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงบางสิ่งที่จิตใจพยายามจะสื่อสารกับคุณ ความฝันเหล่านี้มักจะมีรายละเอียดที่ชัดเจน มีความรู้สึกที่รุนแรง หรืออาจมีสัญลักษณ์ที่มีความหมายลึกซึ้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา อย่างคาร์ล ยุง เชื่อว่าความฝันเป็นช่องทางสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเรา ในขณะที่งานวิจัยด้านประสาทวิทยาพบว่าความฝันสามารถช่วยให้เราประมวลผลอารมณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ หากคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความฝันที่มีเนื้อหาสาระสะเทือนอารมณ์ หรือเป็นฝันที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ลองจดบันทึกเพื่อพิจารณาและถอดรหัสว่าจิตใต้สำนึกของคุณกำลังพยายามบอกอะไรกับคุณ ซึ่งอาจช่วยให้คุณเข้าใจตนเองและปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้ หากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้บ่อยๆ อย่าเพิ่งมองว่า เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลหรือจิตใต้สำนึกของคุณ พยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรับรู้ คุณสามารถใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้ความสงบเงียบของเวลาเช้ามืดนี้ เปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาตนเอง ลองใช้ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5เป็นโอกาสในการค้นพบศักยภาพ และพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณทำสมาธิหรือสวดมนต์ การทำสมาธิหรือสวดมนต์ในช่วงเวลานี้ ช่วยให้จิตใจสงบปลอดโปร่ง และเปิดรับพลังงานบวกจากจักรวาลได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับความเครียด เพิ่มความสามารถในการโฟกัส และสร้างความสมดุลทางอารมณ์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการทำสมาธิเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียด และเพิ่มสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุข เช่น เซโรโทนิน และโดปามิน การสวดมนต์หรือการทำสมาธิในช่วงเช้ามืด ยังเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญสติ เพราะเป็นช่วงที่คลื่นสมองอยู่ในภาวะเทตาและเดลต้า ซึ่งช่วยให้เข้าถึงจิตใต้สำนึก และการตระหนักทางจิตวิญญาณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฝึกการหายใจลึกๆ การหายใจลึกๆไม่เพียงแต่ช่วยปรับสมดุล ระบบประสาทอัตโนมัติ แต่ยังช่วยลดความเครียด และเพิ่มออกซิเจนให้กับสมอง ซึ่งช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจ งานวิจัยจากสำนักพิมพ์ ด้านสุขภาพภาวะ รายงานว่าการฝึกหายใจลึกๆอย่างมีสติ สามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียด และช่วยกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้เร็วขึ้น การฝึกหายใจลึกๆ ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น ลดความดันโลหิต และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกด้วย เขียนบันทึกความคิดการจดบันทึก หลังจากตื่นช่วงตี 3ถึงตี 5เป็นเทคนิคที่ช่วยให้คุณเข้าถึง และทำความเข้าใจกับข้อความที่จิตใต้สำนึกพยายามสื่อสารกับคุณ หลายครั้งที่ความคิดลึกซึ้งหรือแรงบันดาลใจเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ และการบันทึกจะช่วยให้คุณไม่ลืม รายละเอียดที่สำคัญ งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าการเขียนบันทึกช่วยเพิ่มความชัดเจนของความคิดลดความเครียด และปรับสมดุลอารมณ์ให้มั่นคงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณสามารถติดตามรูปแบบความคิด ความฝันหรือแรงบันดาลใจ ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตได้ วางแผนชีวิตในช่วงเวลานี้ทบทวนเป้าหมาย และสร้างพลังงานบวกสำหรับวันใหม่ นักคิดและผู้นำที่ประสบความสำเร็จหลายคน เช่นเบนจามิน แฟรงคลิน และอีลอน มัสก์ใช้วิธีวางแผนวันตั้งแต่ช่วงเช้ามืด โดยเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน และลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโดมินิแกน การเขียนเป้าหมายช่วยเพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายได้ถึง 42% การใช้เวลาช่วงนี้เพื่อตั้งเป้าหมายและทบทวนเส้นทางชีวิต ช่วยให้คุณมีความชัดเจนทางจิตใจ และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ขึ้น แผ่เมตตา การส่งพลังงานแห่งความรัก และความเมตตาให้กับตนเองและผู้อื่น มีผลอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพจิตและร่างกาย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าการฝึกเมตตาภาวนา ช่วยลดระดับความเครียด เพิ่มความรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น และกระตุ้นการทำงานของสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสุขและความเห็นอกเห็นใจ การแผ่เมตตายังช่วยปรับคลื่นสมองให้อยู่ในระดับที่สงบ ทำให้จิตใจเปิดกว้าง และลดอารมณ์ด้านลบ เช่นความโกรธและความหดหู่ นอกจากนี้ในทางพุทธศาสนาการแผ่เมตตา ถือเป็นการสร้างพลังงานเชิงบวก ที่ช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์ และสงบสุขมากขึ้น การปฏิบัตินี้สามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิ และกล่าวคำภาวนา เช่นพุทโธ หรือแม้แต่กระทั่งการตั้งเจตนาให้เกิดความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ในทุกๆวัน อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจ ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างความรู้ และช่วยให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น หนังสือบางเล่มสามารถเปลี่ยนมุมมองของชีวิตเราไปตลอดกาล เช่น The Power of Now ของเอคาร์ท ทัตเลอร์ ที่ช่วยให้ผู้คนเข้าใจความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบันหรือ Atomic Habit ของเจมส์เคลียร์ที่สอนเทคนิคในการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นอกจากนี้งานวิจัยของมหาวิทยาลัยซัสเซ็กพบว่าการอ่านหนังสือเพียง 6 นาทีต่อวันสามารถลดระดับความเครียดลงได้ถึง 68% ซึ่งมากกว่าการฟังเพลงหรือการจิบชาการอ่านหนังสือในช่วงเวลาตี 3 ถึงตี 5 สามารถช่วยให้จิตใจสงบเปิดรับไอเดียใหม่ๆและสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานบวก ออกกำลังกายแบบเบาๆ การออกกำลังกายตอนเช้ามืดช่วงตี 3 ถึงตี 5 ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตและเพิ่มพลังงานในร่างกายแต่ยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและทำให้จิตใจปลอดโปร่งงานวิจัยจากมูลนิธิการนอนหลับนานาชาติพบว่าการออกกำลังกายในช่วงเช้าสามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอล หรือ ฮอร์โมนความเครียดได้และกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินซึ่งช่วยให้รู้สึกสดชื่นและมีความสุขมากขึ้นการออกกำลังกายในช่วงเวลานี้ยังช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดส่งผลให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ ในวัฒนธรรมตะวันออกเช่นการฝึกไทชีหรือโยคะในช่วงรุ่งสางยังถือเป็นวิธีที่ดีในการปรับสมดุลพลังงาน และเสริมสร้างสมาธิให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย มาถึงตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วว่าการตื่นช่วงตี 3 ถึงตี 5 อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่มันอาจเป็นสัญญาณแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่คุณไม่ควรเพิกเฉยลองนำวิธีการที่ได้ดังกล่าวไปข้างต้นมาปรับใช้ในชีวิตของคุณเช่นการจดบันทึกคุณอาจจะเห็นความเชื่อมโยงบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ หรืออย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้หันมาทบทวนและพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการในชีวิตหากคุณเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ